ต่อเขาบอกว่ามีหลายแมตช์เลยถ้าสมมติหลอกผู้ชายมาดูบอลที่บ้าน
ได้เลย
อ้าวก็แน่นอนแน่นอนเนี่ยนะฮะก็คืออันเนี้ยคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการที่จะได้มันคืออะไรนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งที่
ถูก
True เขาแบบภูมิใจนำเสนอเลยนะครับก็คือเป็น True Living Tech
อืม
นะฮะอันนี้คือสำคัญมาก True Living Tech คืออะไรก็คือเอ่อเหมือนกับเป็นเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งคุณเองสามารถโหลดได้ทั้ง Android ทั้ง iOS
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยแล้วมันคืออะไรมันคือการสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
สมมุติว่าคุณมีเครื่องเครื่องไอ้ดูดฝุ่น
อ่า
คุณก็สามารถสั่งการผ่านแอปตัวนี้ได้ให้มันวิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้
อ่า
คุณสามารถสั่งงานกล้องนี่ก็สามารถผ่านผ่านผ่านไอ้
กล้องทำงาน
True Living Tech
บันทึก
ได้
นี้ได้ได้คุณกดได้เลย
ได้ เปิดองค์เปิดแอร์ได้
ได้หมดเลยแล้วก็ยังมีพวกแบบว่าเอออย่างเช่นคุณออกกำลังกาย
เออ
เขาก็จะมีแบบว่าที่ออกกำลังกายต่างๆนานาเนี่ย คุณสามารถจับได้เลยว่าชีพจรคุณเท่าไหร่นู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ก็เหมือนกับลิงก์กับไอ้พวกสมาร์ทโฟนเลย
อืม
ถูกต้องนะฮะแล้วแล้วที่มันเจ๋งกว่านั้นผมชอบอะไรรู้ป่ะผมชอบไอ้พวกแบบว่าหลอดไฟ
อืม
ค่ะ
อัจฉริยะ
เออ
คือ True True Living Tech เนี่ยคือคือคือพูดง่ายๆคือเหมือนเปลี่ยนบ้านคุณให้เป็นบ้านอัจฉริยะ
ก็เอาง่ายๆวันนี้เราจะเข้าสู่เข้าสู่
อืม
smart home ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาบอกหาหมงหาหมอก็ต้องใช้
อืม
smart หมดแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของคนไทยเลยเขาบอกเป็นการปลุกกระแสอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์บ้านที่ดีที่จะตอบโจทย์ทุกคนเลย
อืม อืม ใช่ทำไมคุณรู้มากขนาดนี้น่ะ
ฮะ
ทำไมคุณรู้เยอะขนาดนี้
เพราะมึงไม่พูดไงหนุ่มเข้าใจไหม
ไม่คุณรู้เยอะได้ไง
ฮะ
กูเห็นมึงกูเห็นมึงหันไป
เธออย่าชูเธออย่าชูตาปากจังพดนะเห็นเขาบอกว่าเนี่ยไอ้โปรคอนเทนต์เนี่ยโปรสุดถูกทุกเรื่องคอนเทนต์
เออ อืม
มันยังไง
อะไร
มันดียังไงโปรคอนเทนต์เนี่ย
ก็ก็บอกนี่ไงคือคือตอนคือผมคุณจะพูดว่าไงคือเป็นโปรที่คุณจะเข้าใช่ไหม
หนุ่ม ตรงนู้น
อะไร
คือไอ้กล่องทีวีอัจฉริยะที่มาพร้อมกับความบันเทิงเนี่ยหนึ่งหนังเอ่ยซีรีส์เอ่ยกีฬาดังระดับโลกเอ่ย
อ่าแน่นอนอยู่ในนี้หมดอยู่แล้วเป็นคอนเทนต์ต่างๆนานา
เออบ้านแห่งอนาคต
คือมันอยู่ในคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ยเวลาใครที่แบบว่าอยากจะดูหนังนะคุณก็เอากล่องนี้ไปเสียบที่บ้านนะฮะแล้วคุณก็เสียค่าแพ็กเกจที่คุณแลกเข้าของคุณเนี่ยมันเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
เออ
อืม
เออคือคือถ้าเกิดจะต้องให้พูดมันต้องพูดตั้งแต่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าดีกว่า
เดี๋ยวคุณได้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนทีวีของบ้านเราเนี่ยให้เป็นทีวีสมาร์ททีวีได้เลย
ถูกต้อง
มันจะมีรายการจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะ
อืม
อืม
Universal นะครับ Paramount Sony Picture twentieth Century Fox นะครับ Premier League เอ็น
อืม เออ
เอฟ แอล เอ็น บี เอ นึกออกป่ะ
คือพูดไปเนี่ยมันมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
พูดไปไม่หมดหรอกคือคุณต้องไปทดลองใช้ดูเอง
ค่ะ
ฮะ
เออคุณถึงจะรู้ว่ามันเจ๋งยังไงมันดียังไง
อืม
แต่เขาบอกระบบควบคุมมันอัจฉริยะ
เนี่ยนะฮะ อัจฉริยะแน่นอน
ฮะ
เหมือนกับพี่อัจฉริยะเนี่ยแหละ
เอาหนุ่มหนุ่มหนุ่มไม่ต้องไปไปพาดพิงเขาที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเด็ดของเขาคือ
อา
อืม
สามารถสั่งเสียงอะสัญญาทุกวันนี้มันสั่งด้วยเสียงอะมัน
ฟังด้วยเสียง
อืม
สั่งได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะ
อ่าถูกต้องนะครับ ก็เรียกว่าเป็นบริการ True Gigatex นะครับ Pro Life ที่เรียกสุดยอดจริงๆนะฮะคือดูแลครบทุกด้านนะฮะระดับโปรรวดเร็วทันใจแก้ปัญหาฉับไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเสริมทัพด้วยทีมช่างนะกว่าสี่พันคน
เออช่างเร็ว ช่างเร็ว
เร็วมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณโทรไปแจ้งได้เลยนะฮะครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยี เอ ไอ อัจฉริยะนะฮะสามารถตรวจสอบการใช้งานได้ แถมช่องทางอ่ะก็สามารถให้บริการผ่านคู่สาย call center ได้นะหนึ่งสองสี่สอง เนี่ยนะฮะคือเข้าถึงเลยคือโทรได้เลยแบบรวดเร็วเลยนะฮะ